โอเคหยุด นายกกลับเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ <laughs> เอาน้ำต้นหนะครับ
สวัสดีครับแป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
ครับผมนี่ชกพิกาด
100 ปอนด์ครับ
มาที่เจอใครอ่ะ
เจอกับจูมงครับ
เจอใครนะ
จูมงครับ
จูม่งเคยเจอยัง
ยังครับ
เคยดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูมาแล้ว
ไม่รู้ครับ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปแก้บนเวทีนะ
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ตอนนี้ครูป้ามูซ้อมมีใครบ้างซูจีบะหมี่เกี๊ยวเนี่ย
มี พรพิทักษ์ครับ
เออ
เพชรแปดริ้ว
ครับ
แล้วก็บารมี
ก็มีพี่ๆเก่าๆมาช่วยนะเก็บตัวจาก
ครับ
ไฟล์นี้เนี่ยก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่
ก่อนปีใหม่ครับ
ก่อนปีใหม่อีกเหรอคือยังไม่ได้ชกที่ไหนเลยโอ้โหแล้วปีใหม่ได้กลับบ้านไหม
ยังครับ ยังไม่ครับ
ยังไม่ได้กลับนะชกไฟล์นี้ก่อนเนาะนะครับแล้วเราซ้อมมารวมๆแล้วโอ้โหก็เกือบเดือนเลยดิ
เดือน
เดือนหนึ่งได้นะครับแล้วล่าสุดเราชกที่ไหนจำได้ไหม
ชกที่นี่ครับ
นั้นเจอใครอ่ะ
เจอกับเสือบอลครับ
เป็นไงครับเสือบอลเจอเสือบอล
ก็ชนะครับ
ชนะมานะแล้วเราน้ำหนักนี้คุมมาเยอะไหม100 ปอนด์เนี่ย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ กิโล
2-3 โล
2-3 โลก็ถือว่าไม่เยอะเนาะทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ยังไม่เคยลองนะ
ครับ
โอเคอายุอะไหรแล้วครับ
อายุ16ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ ประมาณกี่กิโล
ประมาณ 49-50
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเข่า
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูง100
166
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟท์ครับ
จำไม่ได้ครับ
40-50เอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ทำเต็มที่ครับ
ครับ น้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับผมจูบงกกัปนาครับ
ครับผมมีชกพิกาด
102ครับ
มาสอบเกินไป
13ครับ
ก็ไปลดมาชุดเดียว
ครับ
น้ำหนักนี้คุมมาเยอะไหม
ไม่ครับ
ประมาณกี่โลครับ
ประมาณ2 โลครับ
2 โลถือว่าต่ำสุดหรือยัง
ต่ำสุดแล้วครับ
ต่ำสุดแล้วนะเพราะอากาศหนาวเนาะซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับ กกัปนาครับ
ตอนนี้ครูว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีสินรงค์แล้วก็เพชรสีคิ้วแล้วก็ขนองศึกครับ
ครับผมเก็บตัวมารวมๆกี่วันนี่ไฟนี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนได้
ครับ
ปีใหม่ก็ไม่ได้กลับเลยเหรอ
ปีใหม่ก็กลับอยู่ครับไปกลับแป๊บเดียวครับ
อ๋อกลับแป๊บเดียวแล้วก็มาซ้อมต่อแสดงว่าโอ้โหเร่งตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอโอ้ร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ครับ ครับ 100% เลยครับ
100% นะช่วงหลังชกที่ไหนบ้างครับ
ชกอตกครับ
อตกกี่ไฟท์
ชก ไฟต์ล่าสุดก็ชนะน็อกยก3ครับ
เอ้ยโหน็อกด้วยอะไรอะ
ศอกครับ
ศอกโอ้แล้ววันนี้เราเจอกับใครอะ
แป๊บซี่ครับ
เจอกับเป๊ปซี่ชอบกินไหม
ชอบครับ
หวานเจี๊ยบเลยไหมวันนี้
ครับ
<laughs> เคยเจอมาก่อนไหม
ไม่ครับ
เห็นรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ได้ครับ
ได้อยู่นะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูเทปมา
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเลยคิดว่าวันนี้ต้นๆปิดเกมไวได้ไหม
ต้องลองครับ
เอ้ยต้องลองดูเหรอเราจะมาไล่ศอกเขาเลยหรือว่าจะดูเชิงก่อนดี
ดูเชิงก่อนครับ
ดูเชิงก่อนนะไม่รีบเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมอ้าวแล้วเรา ล่าสุดน็อกเขาไว้แล้วก่อนหน้านี้มีใครอีกอะ
มีเพชรธันวาครับ
เป็นไง
ชนะน็อกยกหนึ่งครับ
เอ้ยโอ้โหเราฟอร์มน็อกมากี่ไฟเนี่ย
น็อกอยู่นี่3ไฟต์แล้วครับ
น็อกอยู่นี่3ไฟแล้ว
ครับ
โอ้ถูกโฉลกกันที่นี่เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
โอ้โหแต่ทุกที่เราชกแต่หลังคู่เอกใช่ไหม
ครับ
วันนี้ได้ชกคู่แรกครั้งแรกเลยไหม
ครั้งที่2ครับ
ครั้งที่สองนะตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ตื่นเต้นแล้วนะโอเคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15 ปีครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ไปปล่อย49ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยไร
มวย ขาขวาครับ
มวยขวาเราถนัดวงนอกหรือวงใน
วงนอกครับ
วงนอก ฝีมือใช่ไหม
ครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
166ครับ
เราชกมวยนี่มารวมๆกี่ไฟแล้วประมาณ
50-60 ไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องเชียร์จูมงกำมะลาด้วยนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมเอานี้เปิดหน้าเปิดตาเสร็จแล้วไหม
ไม่เสร็จครับ
เสร็จนะโอเคขอบคุณครับ